สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Million Story Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเริ่มทำ YouTube เนาะถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของนุ่นเลยก็ว่าได้ เพิ่งได้อุปกรณ์มาครบหมาดๆเลย ก็เลยอยากจะ เอาซะหน่อยนะ ทดลองหน่อยว่าจะใช้ได้ไหม ก็ อุปกรณ์ที่ นุ่นมีณตอนนี้นะคะก็คืออันดับแรกเลยจะเป็น โทรศัพท์มือถือ เป็นสิ่งสำคัญมากที่สำหรับคนทำ คลิปวิดีโอเนาะจะต้องมีนะคะ อันดับสอง ไมค์ เจ้าตัวนี้เนี่ย เเป็น Boya boyabym1 นะคะ เป็นไมค์ติดปก สามารถรับเสียงได้รอบทิศทาง อันดับสาม สำหรับคนที่ใช้ iPhone เพราะว่าตั้งแต่ iPhone หก ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบปากแบน ซึ่ง หลายคนเนี่ยทุกคนที่ใช้ iPhone นะคะจะประสบปัญหาเกี่ยวกับ การเชื่อมต่อไมค์นอกเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะคะ ฉะนั้นสำคัญเลยเราจะต้องมีอะแดปเตอร์ ซึ่งจะเป็น ตัวแปรสัญญาณนะคะ อันนี้ขาตั้งกล้อง สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องขาตั้งกล้องนะคะ ก็คือสามารถที่จะพิง พิงกับอะไรก็ได้เนาะให้สามารถถ่ายทำคลิปวิดีโอได้สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ว่าสำหรับนุ่นเนี่ยนุ่นเลือกใช้เป็น mt16 นะคะ ของ ulanzi เนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย สามารถปรับระดับได้ หมุนได้นะคะ แล้วก็ จะถือถ่ายก็ได้จะตั้งถ่ายก็ได้นะคะ และที่สำคัญเลยถ้ามีขาตั้ง มาคู่กันเนาะเป็นตัวนี้ เป็นรุ่นเอ่อ st ศูนย์หก นะคะ จะมาคู่กันเนาะเขาจะประกอบกันอย่างนี้ นะคะ ถามว่าถ้าไม่มีไฟได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามอีกคำถามหนึ่งถามว่า ถ้ามีไฟจะทำให้คลิปมีคุณภาพดีกว่าไหม คำตอบก็คือ ใช่ค่ะ แน่นอนมันจะทำให้เราสว่างขึ้น ดูสวย ดูไบรท์ขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ย ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้นุ่นทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย